นี่แล้วแนวแซ่บตาพ่อตาแม่มาได้กบมาจองนี่ละ พี่น้อง ใส่กับตำบักถั่วมา คำแรกพี่น้องเบิ่ง เนื้อแน่นเปื้อ แซ่บเลยพี่น้องมามามา พี่น้อง จับกบ จับบักแงง ไว้ แนวแซ่บ วางไว้สาปัญหาใจพักเอาไว้ก่อน ล้มตัวนอนลงหมอนขาดกับศาสตร์พื้นเก่า สวัสดีครับทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินเคโลเคโลพี่น้องเอ้ยโซ่จังโซ่บัดปี นี่พี่น้อง เคโล กบปิ้ง นะใส่กับตำบักถั่วพี่น้องเอ๋ย อันนี้ผมซื้อมานะครับเด้อเพิ่นย่างขายครับผม เอาเลี้ยงให้พี่น้องเห็นนะงามๆกันนะ เรือสีแดกได้วันนี้วะ <laughs> นี่เนาะมาแซ่บๆเหมือนกันครับผมมึงเนี่ยขาโอ่งมัน กินข้าหีบเลยตับ ตำบักถั่วแหล่พี่น้องตำบักถั่วแหล่ตำบักถั่วไล่ แบบ ขาดยังวะ เป็นขาดยังทั้งอย่างอ๋อนี่เด้ ยาสมุนไพร สมุนไพรหาอย่างก็กินยาก ยามันก็ขมธรรมดานะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ นี่แล้วแนวแซ่บตาพ่อตาแม่มาได้กบมาจองนี่ละ พี่น้อง ใส่กับตำบักถั่วมา คำแรกพี่น้องเบิ่ง เนื้อแน่นเปื้อ แซ่บเลยพี่น้องมามามา เสียดายจะเพิ่นเอาหนังออก แล้วรับผมนะ หนังแบบ เงินเพิ่นย่างขายเพิ่นอาจจะว่าคนอื่นบ่กิน แต่ผมเสียดาย ได้หนังกบ มาขอพี่น้องได้ยาดีแล้ว เหนียวเหนียว ผมอยากกินข้าวค่ำซ้ำนี่แหละแต่ผมเฮ็ดบ่ได้ <laughs> เต็มปากผม เห็นหลายๆท่านพี่น้องที่เฮ็ดคลิปนำกันโอ้ก็เจ้ากินข้าวได้คำใหญ่อยู่ เนาะ ไม่ละ80 บาทด้วยพี่น้องผมซื้อมา สองตัวตัวละ40เพิ่นย่างขายซอยปีดีซอย2ฟ้า สุดเท่านั้นพี่น้องปิ้งกบตำบักถั่ว ข้าวพาย หอมชู่ กินบ่ทันเบิดเด้อ เอาไปโรงงานกินหมองโรงงาน อ้ายเพิ่นก็บ่กินนำเพิ่นว่า มันหยาบแข้วเพิ่นบ่ค่อยดี เสียงนกที่รบกวนได้เพิ่นเหรอ เบิ่งแต่ตีนมันเลย ผมกินบ่เบิดดอกพี่น้อง สองหีบ ตัวเดียวก็อิ่มละธรรมชาติของคน <laughs> แม่นบ่พี่น้อง จับมัน พี่น้อง จับกบ จับบักแง ไว้ เนี่ยแซ่บ อันนี้พอใหม่คือหมู่บ้านทอดหมูใหม่ <laughs> ตั้งหม้อไว้ กระทะอันห้า <laughs> ไม่อยากพากแต่ก็สุกได้พี่น้องบ่แม่นว่าสุกเด้อ ผมใส่ซอสพร้อมมันเลยดำ ไม่ดำเด้อ โอ้โอ้ แซ่บแฮงเนาะ เข้าท่าดี เพิ่นย่างได้สวยงามดี ขาตัว บ่ห่วง เนี่ยน่องมัน ขาตรง สองตัวที่มาร่วมกัน โอ้ ปลาพี่น้อง ตัวเดียวก็อิ่มแล้ว ตัวใหญ่ครับ โอ้ถือเกลือ แซ่บ หมากลิ้นฟ้า <coughs> ใส่กับตำถั่ว ตัวเดียวอิ่มเองแป้งพี่น้อง ไงครับ เดี๋ยวทำอิ่มได้พี่น้องเด้อ ฝืนก็สั่งก็คือ มุมนั้นผม อ่ะพี่น้อง อิ่ม เอาละ โอ้ตายเสียดายหนังกบ ได้ อ่ะพี่น้อง พอละอิ่ม ขอบคุณทุกไลค์ทุก sub ทุกการติดตามจากพี่น้องมื้ออื่นพ่อกับอ้ายใช่ อยู่โรงงานเดี๋ยวสิเอาเนื้อไปแล้วจุอีก <laughs> เรามากักเอ้าขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ